Ledger Nano X กระเป๋า Hardware Wallet ที่โผล่ขึ้นมาในรายชื่อทรัพย์สินของคุณนานา มีความสำคัญยังไง ทั้งๆที่มูลค่ามันแค่ 6,000 กว่าบาท มันสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังกันครับ ตัวกระเป๋า Hardware Wallet นะ ก็คือตัวนี้ Ledger Nano X มันเป็นกระเป๋าที่เอาไว้สำหรับเก็บเงินสกุลดิจิตอล ถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นตู้เซฟของเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้สามารถเก็บเงินได้เป็นหลักล้านๆเลย มันสำคัญเพราะว่าเงินของคุณนานาเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยบ้านรถเนี่ยแล้วก็มือถือ 7 เครื่อง ถ้าเกิดไม่มีเงินเก็บอยู่ในตัวมือถือ 7 เครื่องนี้เลย มีแต่แชทเนี่ยที่เป็นความสำคัญเนี่ย เงินอาจจะอยู่ในกระเป๋านี้ก็ได้นะครับ มันตัวนึงเนี่ยสามารถเก็บเงินได้เป็นหลักร้อยล้านนี่สบายมากนะ มันจริงมันสามารถเก็บได้เป็นหลักล้านล้านเลย ตำรวจเนี่ยจะไม่สามารถกู้เงินหรือเข้าไปดูธุรกรรมของตัวนี้ได้ หากคุณนานาเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือ หรืออ้างนะครับว่าลืมรหัสไปแล้ว หรือว่าเป็นของคนอื่นนะครับ เพราะกุญแจทั้งหมดเนี่ย ของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในแค่กระดาษแผ่นเดียวในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแค่คำ 24 คำเลย ซึ่งคำ 24 คำเหล่านี้สำคัญยังไง มันเอาไว้สร้าง เลขบัญชีสำหรับรับเงินสกุลดิจิตอล ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะ มันสามารถเก็บเงินได้เป็นหลักล้านๆเลย แล้วหลายคนอาจจะงงว่าไอ้คำ 24 คำนี้มันเดาง่ายจะตายแล้วก็แค่เดาๆไปเรื่อยๆ 24 คำเอง ผมบอกเลยว่าอันนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยมันยิ่งกว่าการงมหาเข็มในมหาสมุทรอีกนะครับ เพราะถ้าให้เปรียบเทียบคุณจะต้องเปรียบเทียบกับการหา สระว่ายน้ำโอลิมปิกเนี่ยในทั้งจักรวาลนี้ ซึ่งความใหญ่ของจักรวาลนี้แค่จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเดินทางด้วยความเร็วแสงนะคุณใช้เวลา 93,000 ล้านปี แค่ฝั่งเดียว แล้วคุณจะต้องวิ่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 งหาไปเลยจนกว่าคุณจะเจอสระโอลิมปิกนั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายในเคสนี้ด้วยครับ